มาค่ะเพื่อนๆ เราจะพาเพื่อนๆมาชมนะคะนี่เลย น้องมะม่วงนะคะ ในสวนของเราซึ่งเยอะมากนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะเพื่อน นี่นะคะ ตัวนี้พันธุ์สีแดงนะคะ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะคะ เพราะว่าเขาเขาเหมือน เหมือนแดงจักรพรรดิอะแต่ไม่ใช่นะคะ ลักษณะคนละคนละอย่างกัน นะเพื่อน และนี่นะคะก็จะเป็นมะม่วงสายพันธุ์ แอปเปิลนะคะเพื่อน แอปเปิลเพื่อนเห็นไหม เห็นไหมคะ นี่เลย หวาย ย้อนแสงนิดนึงค่ะเพื่อน และนี่ นะคะ ก็คือสายพันธุ์แก้วขมิ้นกันเพื่อนนี่เลย ลูกโตโตโตเท่าไหนมาดูนะ โตเท่าไหนมาดู นี่ โตเท่าเทียบเท่าฝ่ามือ นี่ค่ะ นี่ค่ะ และสายพันธุ์นี้แหละนะคะก็จะเป็นมะม่วงที่เรานะคะจะพาเพื่อนๆนะคะตะลุยการทำ <laughs> ทดลองดูนะคะเพื่อนนะเห็นเขาทำช่วงนี้กำลังฮิตมากๆนะคะในส่วนของมะม่วงหนึบนะเพื่อนนะ อ่าเขาจะใช้มะม่วงตัวนี้เลยก็คือแก้วขมิ้นนี่แหละนะคะเพราะนั้นเราก็ต้องตามกระแสนิดนึงนะคะว่าเออ ลองทำกินดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ นี่แหละเราก็จะใช้ตัวนี้เลย เจ้าแก้วขมิ้นของเรานี่แหละนะคะเพื่อนตัวนี้กำลังเริ่มแก่ได้ที่แล้วนะคะ เขาใช้มะม่วงแก้วขมิ้นแก่นะคะเพื่อนในการทำมะม่วงหนึบเนาะเพราะนั้นเราก็จะใช้ตัวนี้แหละนะคะในการทำไปเพื่อนๆคะเดี๋ยวเราไปลงมือเก็บมะม่วงไปทำกันเลย มาค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะมาทำในส่วนของมะม่วงหนึบนะคะครั้งแรกของเราเลยนะคะแต่ว่าเราจะลองทำดูนะแล้วก็เรารู้วิธี ถามแม่ๆมาในการเลือกมะม่วงนะคะแบบนี้เลยนะคะเพื่อนอันนี้คือแก้วขมิ้น มีมะม่วงพันธุ์อื่นใช้ได้ไหมได้แต่สีอาจจะไม่สวยแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าใครมีมะม่วงแก้วขมิ้นก็ขมิ้นแก้วขมิ้นเออ เนี่ยค่ะเนื้อเขาจะเหลืองและอันนี้คือแบบว่า สังเกตไหมไซส์ใหญ่เป้ง ไซส์ใหญ่เป้งนะคะวันนี้เราจะทำประมาณสี่ลูกนะลูกหนึ่งแกะล้างไว้แล้ว เนี่ยค่ะอย่างนี้ถ้าเนื้ออย่างนี้คือโอเคเลยนะคะเขาจะมีความ อ่าสีสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำดูกันนะเพื่อนๆนะ อันนี้คือมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะอ่ะปอกเลยนะคะ เราก็จะเริ่มการปอก เราก็จะปอกด้วย มีดของเรานะคะ จริงๆมันมีที่ปอกนั้นเพื่อนนะ แต่ว่าเราไม่ถนัด อันนี้มันโอเคกว่าไง ถ้าไอตัวไอ ที่ปอกนั้นน่ะ ขั้นตอนการปอกจะไม่ใส่ถุงมือนะคะดิฉันไม่ถนัดนะคะ เพราะว่า มันสิบาดมือคอยเด้อ เออ มันสิบาดมือเด้อค่ะ ผู้ใดถนัดใส่ถุงมือก็ใส่ได้ค่ะเด้อ แต่ขั้นตอนอื่นเราจะใส่ให้นะคะ ถุงมือนะ อย่ามาม่าเด้อ นี่นะคะ ปอกเปลือกเขาบอกว่าปอกให้ลึกนะคะเพื่อนเนี่ยมือใหม่อย่างพวกเราต้องหัดทำนะ เอาออกเขาบอกเอาออกให้หมดนะคะ อย่างเงี้ยไม่ให้เหลือ แล้วก็เส้นสีเขียวต่างๆทำไม เพื่อนบอกว่ามันจะดำพะนะ อืมเราก็ทำตามผู้รู้กูรูเราก็ทำไป มะม่วงหนึบครั้งแรกของเราจะกินได้หรือไม่ แต่คิดว่ากินได้เนาะ <laughs> เนี่ยเอาออกให้หมด นี่อย่างนี้นะคะเพื่อน เสร็จแล้วเราก็ไปล้างน้ำก่อนนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ โอเค โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะ ปอกมะม่วงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราเอาไปล้างสองน้ำเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาแบบนี้เลยเนี่ยค่ะคราวนี้ก็จะถึงขั้นตอนการหั่นนะคะ อุปกรณ์มีดต้องคมนั่นเพื่อนนะ แล้วก็ ระวังมากๆเวลา เวลาที่ จะหั่นเข้าไปนะคะ แล้วก็ใช้แรงเยอะมาก ที่สำคัญอย่าเบียดเข้าไปเยอะ เราอาจจะเสียดายแต่ว่าถ้าเบียดเยอะเราจะหั่นยาก นี่เห็นไหม จะลองดู ถ้าเบียดเยอะมีดคมแค่ไหนก็ติดแกร่นนะคะเพื่อนๆโอ้อันนี้เสียดาย ขอขอหนึ่งชิ้นแล้วกัน จึ๊กโอ้โห นี่โอ้โหเนื้อ อันนี้คือมะม่วงที่สวนของเรานะคะทุกคน ดูดิโอ้โหเพื่อนๆ นี่นะคะเราก็จะหั่นเนื้อประมาณนี้นะแล้วก็อันนี้หั่นมานี้นิดนึงตัวนี้คือน้ำมะนาวกับเกลือนะคะที่เราผสมไว้เรียบร้อยเราก็ใส่น้องลงไป อ่ะหันมาที่นี่ค่ะอันนี้อาจจะใหญ่เกินนะคะเพราะว่ามะม่วงเขาชิ้นใหญ่ถ้าเรากลัวใหญ่เกินเราก็ซอย ที่เราจะเท่านี้ค่ะเท่านี้ดีกว่า นะคะ เพราะอะไรรู้ไหมเพื่อนๆเพราะว่า ถ้าเท่านี้ เกิดเราไปเจอไฟแรงเราจะไอ้นี่กว่านะคะอันนี้เราก็จะหั่นสามนะเพื่อนชึบ ชึบแบบนี้ นะ ดูว่าตัวไหนถ้ามีแบบ เขียวๆติดเราก็ออกนะคะนี่แบบนี้ค่ะเพื่อน ดูตรงนี้เลยค่ะดูตรงนี้เลยเนี่ยค่ะแบบนี้เลย การหั่นนะคะ แล้วก็เอาไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนก็ได้นะเพื่อเวลาที่เรากดจะได้ไม่ลื่นนะเพื่อนนะงั้นจะโดนมือนะคะขั้นตอนนี้สำคัญมาก สำคัญตรงไหนสำคัญตรงจะโดนมือไหมนี่แหละ <laughs> การกะอย่าให้ลึกแกนมากอย่าให้ถึงแกนมาก นี่เห็นไหมคะโอ้โห เลิศเลย อ่ะโอเคอือหือ นี่ขอหน่อยนึงเถอะชึกเข้าไป จริงๆไม่เอาก็ได้นะเพื่อนนะแต่ดิฉันเสียดายเพราะเราทำกินเองเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ให้เขากินเปรี้ยวๆก็ได้อะ โอเคตามนั้น อันนี้ดิฉันก็จะไม่เอาเพราะบานเกินไป นี่นะคะเราก็จะได้แบบนี้ เราก็จะหั่นแบบนี้ ชึบ ชึบโอเค หั่นแบบนี้ ชึบ ชึบ โอเค ก็จะหั่นแบบนี้นะคะเพื่อนจนครบนะเสร็จแล้วเราก็จะแช่น้ำที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่ไว้สักสิบนาทีก่อนนะคะเพื่อนโอเค มากันเพื่อนอันนี้ขั้นตอนนี้นะคะคือขั้นตอนก่อนที่เรานะคะจะเอามะม่วงลงนะคะหลังจากที่เราตั้งน้ำอย่างนี้เสร็จนะคะเพื่อน เราเติมน้ำไปก็ประมาณหกร้อยมิลลิลิตรก่อนนะคะคือใส่น้ำให้พอท่วมนะคะเพื่อนๆเราจะใช้อัตราส่วนอยู่ที่ มะม่วงนะคะมะม่วงหั่นของเราเนี่ยมะม่วงแก้วขมิ้นสามกิโลนะคะกับน้ำตาลหนึ่งกิโลนะคะแล้วเราก็จะใส่นี้เข้าไปค่ะเพื่อน ก็จะใส่เกลือนะคะ เกลือก็คือใส่ประมาณนี้ อ่ะแต่เมื่อกี้เราใส่ไปแล้วนะเพื่อนนะคือให้ดูว่าใส่ประมาณนี้นะคะโอเค อ่ะแล้วก็เราก็คนคนคนให้น้องละลายนะคะ คนคนคนให้น้องละลาย แล้วก็ ตัวนึงที่เราจะใส่ก็คือเพื่อนๆสามารถใส่เป็นน้ำส้มสายชูก็ได้นะคะหรือว่าเพื่อนๆจะใส่เป็นน้ำมะนาว สักครู่นะคะ เพื่อนๆสามารถใส่เป็นนะคะ น้ำส้มสายชูหรือว่าน้ำมะนาวก็ได้นะคะเพื่อที่ เขาเรียกว่าจะช่วยนะคะในเรื่องของการที่ไม่ให้เนื้อมะม่วงเละตอนที่เราเชื่อมนั่นเองนะคะ อ่า อันนี้ วันนี้ ตัวน้ำส้มสายชูเราหมดนะคะเราก็จะใส่เป็นน้องน้ำมะนาวแทนนะเพื่อนอ่าอัตราส่วนก็ประมาณนี้ เราใส่เข้าไปนะคะแล้วเราก็คน ให้น้องเข้ากันดี อ่ะ เสร็จปั๊บ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะเราจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาว ใส่ลงไปหนึ่งกิโล แบบนี้นะคะเพื่อน แล้วเราก็จะคนนะคะ คนจนกว่า น้ำตาลจะละลาย เราจะทำการคนจนกว่าน้องน้ำตาลจะละลายนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้องจะละลายนะคะตั้งไฟอยู่ที่เอ่อกลางถึง อ่อนถึงกลางนะคะเพื่อนไม่ไม่เอาเดือดนะคะไม่เอาแรงนะอย่างนี้นะคะให้น้ำตาลละลายก่อนแล้วเราค่อยใส่มะม่วงลงไป น้ำตาลก็เริ่มจะละลายแล้วนะคะ สาเหตุที่เราใส่มะนาวนะคะเพื่อนๆมะนาวเนี่ยจะมีส่วนช่วยสองเรื่องก็คือช่วยให้นะคะเนื้อมะม่วงไม่เละแล้วก็เกลือนะคะจะมีส่วนช่วยให้เนื้อมะม่วงไม่เละแล้วก็ น้ำมะนาวก็จะมีส่วนช่วยอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของการที่ ให้ ตัวน้ำตาลนะคะไม่ไม่ไม่ ไม่ตกผลึกหรือว่าไม่จับกันเป็นเกล็ดนั่นเองนะคะเพื่อนนะโอเคน้ำตาลละลายแบบนี้เราก็จะใส่มะม่วงสามกิโลลงไปเลยนะคะอันนี้เราใส่ถุงไว้แล้วขอโทษนะคะ อ่า ถ้าใครที่ตั้งหม้อเดือดแล้วนะคะอย่าใช้วิธีนี้นะเพราะว่าอันตรายนะคะเพื่อนน้ำร้อนอาจจะกระเด็นขึ้นมาได้นะคะใส่มะม่วงอย่างนี้เข้าไปนะคะ สามกิโลแล้วก็เราก็เช็คดูนะคะว่า ว่ามะม่วงของเราน้ำท่วมไหมนะคะ น้ำพอท่วมนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวเราดูสักพักหนึ่งน้องจะหดตัวแล้วจะยุบลงไปแต่ถ้าน้องไม่หดตัวยุบลงไปแล้วก็เติมน้ำเพิ่มนิดหนึ่งก็พอเลยนะคะเพื่อนนะโอเค มาค่ะเพื่อนๆค่ะนี่คือมะม่วงหนึบของเรานะคะที่ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะเพื่อนนะสิ่งที่เราต้องทำก็คือช้อนฟองนะเพื่อนนะช้อนฟองนะคะ ใช้ไฟ อ่อนถึงกลางนะคะเพื่อนนะอ่าแต่เวลาที่เดือดแล้วเขาก็จะเดือดอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยสีน้องก็จะเริ่มเปลี่ยน เราต้องคอยกด นะคะที่อยู่ด้านบนนี้ลงนะว้าย ลอยความร้อนเพื่อน คอยกดและตักฟองนะคะถ้ามีฟองเราก็ตักออก แบบนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะทิ้งน้องไว้อีกสักพักหนึ่งนะคะให้น้องใสก่อนนะคะเราถึงจะตักออกนะเพื่อนนะ ลดไฟลงให้เป็นไฟอ่อนถึงกลางแล้วนะคะแล้วก็ทิ้งน้องไว้สักพักหนึ่งสังเกตไหมคะจากเมื่อสักครู่ที่จะมีแบบขาวๆอยู่เนาะ ตอนนี้ก็จะไม่มีแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบว่า เริ่มใสเริ่มแววขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการช้อนฟองเราเจอเราก็ช้อนออกเรื่อยนะคะเพื่อนนะค่ะก็จะทำให้น้องมะม่วงของเรานะคะน้องมะม่วงหนึบของเรานี่คือใส นะคะเพื่อน มันโดนมันโดนไอ้เนี่ยค่ะเพื่อน โดนไหน ไอ้อะไรนะ ไอความร้อน ต้องเปลี่ยนมุมนะคะเพื่อน สังเกตไหมคะน้องจะเริ่มใสละเนี่ยค่ะ ถ้าน้องเริ่มใสทั่วอย่างเงี้ยนะคะก็คือน้องจะเริ่มใช้ได้ละเนี่ยค่ะน้องจะเริ่มใช้ได้แล้ว เพราะนั้นเราก็ พยายามกดลง ให้ โดนน้ำเชื่อมเยอะๆขั้นตอนนี้คือคือขั้นตอนที่ว่าเราจะจะหยุดแค่นี้พอแค่นี้ก่อนนะคะพอน้องเริ่มใสแล้วก็คือสามารถใช้ได้แล้วพอน้องสุกแล้วเอาง่ายๆนะคะสุกให้ทั่วก็คือโอเคละใสและแววแล้ว แต่คราวนี้สำหรับคนที่ชอบให้น้องอ่ะนะคะถ้าเอาออกตอนนี้น้องจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะอ่า ถ้าเอาออกตอนนี้เลยนะคะ ก็คือจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานสำหรับใครที่ชอบรสชาติเปรี้ยวหวานก็ต้มให้เดือดอย่างนี้ให้ใสแววอย่างนี้ก็เอาออกได้เลยนะคะ ตักขึ้น อ่าเสด็จน้ำแล้วก็เอาไปตากได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับท่านไหนที่ชอบความหวานนิดนึงก็ตั้งน้องไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ก็คือ ตั้งเชื่อมน้องไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ด้วยไฟอ่อนถึงกลางเท่านั้นนะคะ แล้วให้สังเกตให้น้ำที่มีอยู่ในหม้อเนี่ยลดลงนะคะ แล้วความเหนียวข้นของน้ำจะมากขึ้นอันน้ำตาลก็จะเข้าไปในเนื้อมะม่วงหนึบของเรานะคะสำหรับคนที่ชอบรสหวานหน่อยนะคะ ก็ประมาณนี้แต่แนะนำนะคะ ให้ตั้งไฟ อ่อนถึงกลางเท่านั้นนะคะ หลังจากที่น้องเดือดมากๆแล้วนะคะให้เราลดไฟลง แล้วก็เชื่อมน้องไปเรื่อยๆ ด้วยไฟอ่อนถึงกลางเท่านั้นนะคะ อ่านะคะเพื่อนนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะเริ่มตักน้องออกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเราก็ได้มะม่วงหนึบนะคะที่เขาเรียกว่าเหมาะกับที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็คือให้น้ำเชื่อมซึมเข้าไปเล็กน้อยนะคะ พอประมาณนะคะ ก็จะมีรสหวานขึ้นมานิดนึงไม่ไม่เปรี้ยวมากนะคะ แล้วก็คราวนี้เมื่อเขาสุกทั่วกันเห็นไหมคะเพื่อนเขาจะใสแววแบบนี้นะคะ ใสแววมากๆ เราก็จะทำการตักน้องขึ้นนะคะ พักก่อนนะคะเพื่อนนะตักพักก่อน แบบนี้นะคะ อ่าแบบนี้นะอ่าตักพักนะคะเพื่อนในตะแกรงอะไรก็ได้นะคะ ให้น้องสะเด็ดน้ำก่อนนะ แบบนี้นะคะ เราก็จะตักขึ้น ให้น้องสะเด็ดน้ำก่อนก่อนที่จะนำไปตากนะคะเพื่อนนะ ทำแบบนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆขั้นตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราพักน้องสะเด็ดน้ำเชื่อมแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำน้องมาผึ่งในกระด้งแบบนี้ก่อนนะคะ หรือว่าวัสดุอะไรก็ได้ที่มีแบบรูระบายอากาศนั้นเพื่อนนะ เราจะยังไม่เอาน้องไปตากในตู้ตากนะคะสำหรับเทคนิคของเราเนาะค่ะ เพราะว่าเอาไปตากในตู้ตาก ตู้ตากก็จะมีความอบความร้อนนะคะ ก็อาจจะทำให้ผิวของน้องเนี่ยแฉะแล้วก็ไม่สวยได้นะคะ เราจะผึ่งลมไว้อย่างนี้สักพักหนึ่งก่อนนะคะ อ่าด้วยใครมีกระด้งก็ใช้ได้ หรือใครมีตะกร้าอะไรที่เป็นรูๆนะคะ ก็ใช้ได้นะเพื่อนนะแล้วก็เอาน้องมาวางแบบนี้นะคะ อ่าแล้วผึ่งผึ่งลมไว้สักพักหนึ่งก่อน แล้วค่อยเอาน้องเข้าตู้อบ อ่าตากแสงอาทิตย์นะคะ ตู้อบนั้นคือร้อนมากนะอบนะเพื่อนนะ ไม่งั้นความชื้นมันจะเยอะเกินไปนะคะ เราเรามีรูระบายนะตู้อบเราอะแต่ว่า เราช่วยน้องนะคะนี่เห็นไหมมันมีความร้อนที่ยังอยู่เห็นไหมคะทำแบบนี้นะคะเพื่อนส่วนท่านไหนถนัดแบบไหนก็ว่ากันไปจ้า มาค่ะ อันนี้คือขั้นตอนการตากของเรานะคะ ที่เราจะเอาน้องใส่ตู้ อบของเรานะคะ ตู้อบ ดี ไอ วาย ของเรานะคะ ที่เราทำเองนะคะเพื่อน นี่ค่ะเราก็จะนำน้องมาตากแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้คือด้านในของตู้เรานะคะ ก็สามารถตากได้เยอะเลยค่ะ แต่วันนี้ทำแค่นิดเดียวเนาะ นี่ค่ะเพื่อนแบบนี้ นำน้องมาตากแบบนี้นะคะ หนึ่งถึงสองแดดนะคะเพื่อน